ยังไม่ได้เนี่ยจับคู่ทุกโซนอ่ะเนี่ย แต่มันก็ยังไม่ได้นะ ยังไม่เสถียรเอาง่ายๆยังไม่สมบูรณ์ นี่ไงมาแล้ว มาแล้ว เนี่ยครับชนะมากเกินก็ประมาณนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะชนะมากเกินอ่ะ หรือว่าเราต้องลดแรงอ่ะ ไหนวะคุณ มาหรือยังอ่ะ ทักหน่อยดิ จะได้เพื่อนคุยครับ ไหวเปล่าวะคู่นี้วะ92 95โอ้โห น่าจะไม่ไหวนะ ใช่มันไม่ตึงเกินแหละ ใช่ใช่ผมอาจจะแรงสูงแล้วแหละ อย่างนั้นก็ดีนะถ้าแบบได้รู้ว่าฮีโร่3ก็ยังเจอ legend อยู่อ่ะอย่างน้อยก็ยัง ปั๊มได้นะพี่ คือหาคนพากเรื่องสลามอยู่ กันสนุกเลยอ่ะสลามผม เฮ้ยวันนี้วันศุกร์เหรอ วันที่ฉันรอคอย วันที่ฉันรอคอย คิรัวไปด้วยกันไหมคิรัวแรงอะไรวะคิรัว วันนี้ลิไม่รู้ออกอีกแล้ววันที่รอคอยวันทั้ง7ครับสวัสดีครับ เฮ้ยดูหรือยังครับดู spoil ตอนที่เล่มที่11หรือยังครับ โหน้องลิมูรุนี่แบบ โห เสน่ห์โคตรแรงอ่ะ ใช่ไหม เรามีวิธีไหมครับ อ๋อ เฮ้ยอึดอยู่นะ อึดว่ะ เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนหมู่บ้านไปครับ อ๋อสวยนะ เรียบร้อยครับส่งตัวแทนหมู่บ้านไปละ ใช่ใช่ทักไปไง ไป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 ด้วยกันไป ว้า ล็อกขาอุ้ยมันอุ้ย อุ้ยโคตรโง่อ่ะอุ้ยทำไมมันโง่จัดวะ อุ้ย โอ้โห โอ้แต่ว่ายังไงก็แบบ ไม่รอดอ่ะดิไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะติดอยู่ดีแหละ ไม่เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ครับสวัสดีคุณปีเตอร์ ครับผม ผมต้องรออีกสัก 2-3 turn อ่ะโอ้ยเขาหนีอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยหนีแล้วกัน ผมจะแตกหรือเปล่านะ เฮ้ย 40,000 ว่ะ ไม่เป็นไร ขอเธอหน่อยแล้วกันนะ พอหลากสีหน่อยลูก ว้ายหลากสีไม่ออกลูก โอ้ยยายปืนคู่อย่างผมไม่ต่อแล้วปืนคู่อ่ะ ยอมครับยอมยอมยอม ว้าแย่จังหลากสีก็ไม่ติด ว่าผมแตกหรือเปล่านะ ว้าวยังรอดอยู่ ต้องขึ้นละ ดีนะเราขยับน้อยนะครับ <laughs> เออ เอลทีเต็มหลอดนะ ขุดสิครับรออะไร นั่นแหละสวย น่าจะบินขึ้นไม่สุดนะจริง ผมว่าน่าจะ โอ๊ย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  <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เล่มที่11เป็นไงบ้างครับเห็นหรือยังครับ โอ้โห11นี่แบบสนุกมากนะเห็นหรือยังครับว่าเมียริมลุกกี่คนอ่ะ เสน่ห์โคตรแรงอ่ะ ใบก็ไม่เป็นไร ว้ายเรียบร้อย เพื่องตกแล้ว ไอ้นั้นก็จริงครับแต่ว่านางอยากได้อ่ะให้ผมทำไงอ่ะ ผมก็บอกแล้วไอ้นี่ผมไปเล่นก่อนไหม นางก็บอกไม่เอา นางอยากซื้อ เดี๋ยวนะไปอยู่ตรงนั้นเหรอ สวยสิครับ ว้าย ว้าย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  ตรงป่ะ อีกสักรอบนะ ว้ายไม่ตกด้วยนิดเดียวไม่เป็นไรให้อยู่ตรงนั้นแหละ เฮ้ยจริงๆน่าใจติดหลังสีก่อนอะ ก็สวยนะจริงสวยมากอะ บึ้มบึ้ม ขึ้นปุ๊บบึ้มปั๊บ นั่นไง เรียบร้อยต้องกดกระทิงนะ โอ้ว่าละไม่รู้ว่าพาวใครต้องพาวคนนี้นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังอยู่ในโซน ว้ายวืด วืดโอ้โห เดี๋ยว เอาไงดีวะ ไม่เป็นไร มันก็ต้องบินอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้วืดแล้ววืดแล้ว เผาก็ไม่ได้อีก <laughs> เออ เดี๋ยว อย่างน้อยก็ติดหลักสี่นะ เรียบร้อย <laughs> ติดคู่ เขาต้องบินหนีนะ <laughs> เรียบร้อยครับ อ้าวยังไงวะ อ๋อมันจะเอาโล่ใช่ไหม เรียบร้อยครับเผาเอาโล่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไงดีวะ ยังไม่ได้พี่ยังไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง มันยังไม่ได้พี่ เรามีไอเทมเด็ดอยู่ เรายังมีไอเทมเด็ดอยู่ เดี๋ยวรอผมลงไปก่อนพี่เดี๋ยวรอผมลงไปก่อน เดี๋ยวรอเตือนผมอะ โอ้เรียบร้อยติดคู่ <laughs> มีล้ออะ ตัวไหนอะ ฮิวไปสิครับฮิวไปสิครับ ฮิวไปสิครับ ฮิวไปสิฮิวไปสิ เอาไง ฮิวยังไงก่อน ฮิวยังไงก่อน อยากรู้ว่าฮิวยังไงก่อนเนี่ย ถึงเปล่าวะ โอ้ถ้าถึงนี่แบบโอพีมากนะ ไม่ต้องพูดแตกถ้าโดนอะแตก ยังไงก็แตกเห็นไหม โอ้โหเรียบร้อย 3 4ครับรออะไร อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเลยผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยิงทิ้งไป นั่นแหละ ยังไงก็แตก ยังไงก็แตกผมรับประกัน <laughs> ตัวเก่าอ่ะผมจำไม่ได้ว่าไปอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ 3,000 มันโอ้ถ้าขนาดนั้นเขาไม่เอาหรอกเขาแบบอยากได้ของครบ เฮ้ยขอ <laughs> อุ้ย เฮ้ยมันต้องแบบ replay ว่ะเฮ้ย <laughs> ชนะได้ไงวะ